ยางใบร่วงแล้วนานไหมถึงจะมีใบใหม่ขึ้นมาและเป็นใบที่แก่ ตอบคำถามป๋าเติมศักดิ์และเพื่อนๆหลายคนหลายท่านคงจะอยากจะรู้นะครับว่ายางนะครับที่ใบร่วงไปแล้วนะครับเขาจะใช้ระยะเวลาในการสร้างใบใหม่ขึ้นมานานไหมนะครับคำตอบเลยนะครับก็คือนะครับ หลังจากที่ร่วงหมดแล้วนะครับร่วงหมดนะครับก็จะสร้างดอกขึ้นมาใหม่นะครับสร้าง ผลิตใบขึ้นมาใหม่นะครับ ประมาณ หนึ่งเดือนครับหรือประมาณสามอาทิตย์กว่าสี่อาทิตย์นะครับอันนี้นะครับสร้างใบใหม่สร้างดอกใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็จะเป็นยางใบอ่อนนะครับยางใบอ่อนอยู่อีกประมาณอีกหนึ่งเดือนนะครับก็จะรวมกันแล้วนะครับเป็นประมาณสองเดือนนะครับยางประมาณสองเดือนครับถึงจะเป็นยางใบเพสลาดนะครับยางใบเพสลาดคือหมายความว่าใบจวนแก่เต็มที่นะครับใบก็จะเขียวมันเต็มที่นะครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือนะครับหลังจากที่ร่วงแล้วครับอีกประมาณสองเดือนครับใบถึงจะกลับมาแก่แล้วก็สมบูรณ์เต็มที่ครับ